สวัสดีครับ ผมชื่อกีนะครับ ตอนนี้ก็ทำปากกระจับที่ Beproud Clinic มาได้ สองถึงสาม ปีแล้วครับ ก็ตอนนั้นที่เลือกทำที่นี่นะครับ ผมไปดูรีวิวจากแบบพวกพันทิปพวกในเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เปิดรีวิวเฟซดูเลย ผมดูที่นี่ที่แรกเลยครับ แล้วผมก็ทำที่นี่เลย ไม่ได้ไปดูที่อื่นเลยครับ แต่พอมาถึงก็เซอร์ไพรส์มากครับ มามาถึงแล้วพี่เขาแบบดูแลดีครับ หมอก็บอกว่าเราเนี่ยเคสผู้ชายเคสแรก ๆ เลยนะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงครับ หมอก็ตกใจว่าแบบเอ้ยผู้ชายทำด้วยอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกที่หมอทำหมอบอกว่าปากใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยทำมาแล้ว ผมก็กังวลใจครับ แต่พอทำเสร็จแล้วก็เป็นธรรมชาติดีครับ เพื่อนที่โรงเรียนก็แบบว่า เอ้ยทำอะไรมาปากเป็นธรรมชาติ ปากเล็กลงเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบไม่ได้บางมาก เป็นธรรมชาติแบบของเราอะดูดีขึ้นนั่นแหละครับ ก็ดีครับ เป็นการตัดสินใจที่รู้สึกว่าไม่ผิดหวังครับในชีวิตครับกับการศัลยกรรมแบบศัลยกรรมปากอะครับ